ผมขอตอบคอมเมนต์นี้นะครับของคุณณรงค์เดช248นะครับว่าเราควรเรียนรู้เพื่อธุรกิจหรือเพื่อตัวเองดีกว่าไหมคือผมอยากจะบอกนิดนึงว่าจริงๆคลิปนี้ก็เพื่อตัวเองอะแหละในการเป็นผู้นำของตัวเองในการที่คุณจะทำธุรกิจของคุณเองหรือทำเป็นพนักงานคนอื่นเนี่ยมันเป็นเพื่อตัวเองอยู่แล้วคือต้องบอกนิดนึงนะว่าหลายๆคนนะครับที่ทำงานให้คนอื่นเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าเราได้ฝึกฝนตัวเองนิสัยที่เราเป็นในการทำงานให้คนอื่นหรือนิสัยที่เรา ทักษะที่เราได้ทำที่เราทำงานให้คนอื่นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันติดตัวเราตลอดเวลาอยู่แล้วยิ่งคุณทำงานเยอะคุณให้คุณค่าเยอะคุณจะได้กลับมายิ่งเยอะและเมื่อวันหนึ่งที่คุณตัดสินใจอยากจะไปเปิดธุรกิจของตัวเองคุณก็ได้ทุกอย่างติดตัวคุณไปทำตรงนั้นได้ใช่ช่วงแรกเราอาจจะได้เงินน้อยกว่าและเจ้าของอาจจะได้เงินเยอะกว่าแต่สุดท้ายแล้วครับทักษะที่เราสร้างขึ้นมาความรู้หรือประสบการณ์ทั้งหมดเราได้กลับมาติดตัวและนั่นแหละครับคือเงินอย่างแท้จริงกฎของฝาครอบคือการที่คุณนั้นขยายความรู้ทักษะทัศนคติของคุณเพื่อตัวคุณเองเมื่อในอนาคตคุณจะได้ควบคุมสร้างบารมีกับธุรกิจของคุณและเป็นผู้นำที่ดีในธุรกิจที่คุณตั้งใจได้หรือโปรเจกต์ที่คุณตั้งใจได้ครับนี่แหละครับสิ่งที่ผมอยากจะแนะนำครับ